ในส่วนของภาพตลาดนะในช่วงไตรมาสสามแล้วก็ครึ่งปีหลังนี้นะฮะเรายังมีมุมมองเชิงบวกนะฮะกับทิศทางของตัวดัชนี Set Index นะในช่วงที่เหลือของปีนี้ ในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า volatility ของตลาดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัว พี อี ของของตลาดในปี สองสิบเอ็ด เนี่ยมันก็ขึ้นไปชนตัว upper band เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ มันก็มีความกังวลในเรื่องของตัว second wave ในต่างประเทศนะของการติดเชื้อ นะแล้วก็หุ้นหลายตัวก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันเริ่มจะแกว่งเยอะขึ้นนะแต่ว่าเรามองว่าเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่มันเริ่มเห็นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะหลังจากนี้ไปแล้วก็เรื่องของตัวตลาดบอนด์นะ bond yield ที่มันยังคงต่ำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวสนับสนุนให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาเป็น uptrend ได้อีกรอบหนึ่งนะในช่วงหกเดือนข้างหน้านี้นะครับหลังจากที่ตลาดเนี่ยได้เล่นในเรื่องของตัวธีมเกี่ยวกับการ reopening นะแล้วก็ recovery ไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะหลังจากนี้ไปเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยอาจจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เงินสี่แสนล้านที่เหลือนะซึ่ง ตัว ภาคธุรกิจที่น่าจะได้ประโยชน์เนี่ยก็จะมีทางฝั่งตัวกลุ่มค้าปลีกนะฮะกลุ่ม contractor เองรับเหมาเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการการผลักดันโครงการ ประมูลต่างๆนะที่น่าจะออกมาเยอะขึ้นโดยเริ่มจากตัวสายสีส้มตะวันตกนะที่จะเริ่มขายซองในในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะฮะกลุ่ม Tourism เองนะก็มีมาตรการออกมาแล้วนะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare เรื่องของตัว Medical Tourism Wellness พวกนี้นะคิดว่าคงจะเริ่มมีมาในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะนี่ก็เป็น line up ของมาตรการกระตุ้นของทางทางภาครัฐ ส่วนเรื่องของตัว Value กับ Laggard Play นะช่วงนี้เนี่ยตัวกลุ่ม Banking เองอาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของการ ควบคุมของทาง แบงก์ชาตินิดนึงนะแต่ว่าเรามองว่าด้วยด้วย value ของกลุ่มแบงก์ที่มันถูกตรงนี้เนี่ยแล้วเรื่องของตัวสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของแบงก์เองนะน่าจะเป็นตัวหนุนให้ ตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาเล่นในส่วนของตัว value play และก็ Laggard play ในส่วนของตัวกลุ่ม banking ได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะกลุ่มกลุ่ม property ก็คล้ายๆกันนะว่า ตัว demand ที่มันกลับมาในช่วงหลังจากที่ reopening ไปเนี่ยทำให้ตัว ผลประกอบการไตรมาสสองที่เราเคยมองว่าจะไม่ดีเนี่ยน่าจะดีกว่าที่เคยประเมินไว้เบื้องต้นด้วยซ้ำไปนะครับกลุ่ม property เอง พี อี ก็ไม่ไม่ได้แพงนะแปดเท่าเจ็ดเท่าเท่านั้นเองนะสำหรับตัวกลุ่ม property นั่นคือในส่วนของตัว value and Laggard play ส่วนของตัว earning upgrade trend นะเรามองเห็นโอกาสนะในหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมทีเดียวที่น่าจะเริ่มเห็น มีการปรับประมาณการขึ้นนะอาจจะเริ่มตั้งแต่ช่วงไตรมาสนี้หน้านี้เลยนะไตรมาสสามอย่างเช่นตัวกลุ่มหุ้นกลุ่ม Finance นะกลุ่ม Food กลุ่ม Healthcare นะกลุ่ม Commerce Bank แล้วก็ Property เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของตัว Commodity Play ในช่วงไตรมาสสามนี้เนี่ยเราอาจจะให้น้ำหนักเป็นลักษณะของการ trading มากกว่านะเพราะว่า ด้วย demand ที่มันกลับมาของทางฝั่งน้ำมัน มันจะถูก cap ในเรื่องของตัว Upside จากเรื่องของตัว Supply จากทาง OPEC Plus ที่จะลดในส่วนของการ cut กำลังการผลิตลงนะจาก เก้าจุดเจ็ด เหลือ เจ็ดจุดเจ็ด ทำให้มี supply เพิ่มเข้ามานะตั้งแต่เดือนสิงหานี้เป็นต้นไปทำให้ upside ของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะค่อนข้าง limit หน่อยหนึ่งนะครับกลุ่ม shipping เองเนี่ย ก็อาจจะเล่นเป็น seasonal pattern ของเขาไปนะเดือนมิถุนาขึ้นเดือนกรกฎาคมตัว Baltic Dry Index อาจจะ soft ลงนะแล้วก็กลับมาเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือเดือน แปด เดือน เก้านะก็เป็นลักษณะ trading pattern ของกลุ่ม dry bulk shipping ในส่วนนั้นนะครับ ส่วนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองก็น่าจะเริ่มเห็นตัว demand จากลูกค้าเนี่ยกลับมาตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปละนะหลังจากที่ตัวตัว inventory ของลูกค้าเนี่ยมันเริ่มลดลงเรื่อยๆในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะก็ทำให้ตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาจจะกลับมาน่าสนใจได้ในช่วงไตรมาสสามนี้นะครับตัว Set Target ที่เราให้ หนึ่งสี่ห้าสี่ นี้คือตัว สิบสอง เดือนข้างหน้านะฮะซึ่ง upside ก็อาจจะดูร้อยจุดเนี่ยก็อาจจะกลางๆนะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าในแง่ของการหมุนหุ้นเล่นเนี่ยเรามองว่าน่าจะเห็นการ rotate หุ้นเนี่ยเข้ากลุ่มพวก Value หุ้นกลุ่ม Laggard แล้วก็หุ้นหุ้นกลุ่มที่มีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นนะครับส่วนเรื่องของตัวราคาหมูราคาไก่นะในช่วงนี้เนี่ยเป็นอีกธีมนึงเลยที่ที่น่าสนใจนะเรามองว่าราคาหมูน่าจะยังยืนขึ้นสูงได้ต่อในช่วงไตรมาสสามนี้นะเพราะว่า demand มันเริ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตัว supply เองเนี่ยก็ค่อนข้างมีปัญหาทั้งในเวียดนามนะในบราซิลในยุโรปเองก็มีปัญหาในเรื่องของตัว supply ทำให้ ราคาหมูในภูมิภาคนี้เนี่ยน่าจะยังยืนสูงต่อได้ในช่วงไตรมาสสามนี้เพราะฉะนั้นกำไรที่ทางกลุ่มพวก ซี พี เอฟ ที เอฟ จี จะประกาศในช่วงไตรมาสสองต่อเนื่องไตรมาสสามเนี่ยน่าจะดีต่อเนื่องนะครับ ตัว Set Target ที่เราให้นะหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าสี่นะในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า Bull Case เนี่ยเราให้ถึง หนึ่งห้าสามแปด โดย Upside ของ Bull Case เนี่ยเราปรับในเรื่องของตัวประมาณการ อี พี เอส ขึ้นนะจาก แปดสิบเจ็ด ใน Base Case ขึ้นไปเป็น เก้าสิบสอง นะใน Bull Case โดยเราให้โดยเราให้ พี อี เนี่ยเท่าเดิม อี พี เอส ที่เราปรับขึ้นเป็น Bull Case เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้นะเพราะว่าหลังจากที่เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงรอบก่อนๆเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือหลังจากที่ตัวนักวิเคราะห์แล้วก็ตัว Consensus มีการปรับประมาณการลงค่อนข้างหนักมือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตัว อี พี เอส เองเนี่ยอาจจะกลับ มาเป็นขาขึ้นได้นะฮะในช่วงครึ่งหลังนี้เป็นต้นไปนะอย่างรอบก่อนในช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยตัว อี พี เอส Assumption มีการปรับขึ้นมาต่อเนื่องกันปีครึ่งถึงสองปีเลยนะหลังจากที่ bottom out ไปงั้นรอบนี้เนี่ยเรามองว่าจุดเริ่มต้นของการปรับประมาณการขึ้นน่าจะเป็นครึ่งหลังนี้แล้วครับ ส่วน sector ที่น่าจะเห็นการปรับประมาณการขึ้นก็มีหลาย sector เหมือนกันนะทั้งในส่วนของกลุ่ม food นะจากเรื่องของตัว กลุ่มเครื่องดื่มนะที่เรื่องของยอดขายเนี่ยทำได้ยังค่อนข้างดีอยู่นะแล้วก็เรื่องของ Margin ที่ทำได้ค่อนข้างดีทั้งในส่วนของตัวคาราบาวโอสถสภาพวกนี้นะแล้วก็คิดว่าตัวกำไรที่เขาจะประกาศในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะยังเห็นการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับกลุ่มแบงก์กลุ่ม Finance เองนะในช่วงนี้อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของตัวแบงก์ชาติแต่ว่าถ้ามองกันในแง่ของของ เอ็น พี แอล นะที่โดน freeze ไปในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเรื่องของภาระการตั้งตั้งสำรองเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เคยกังวลไว้ก่อนหน้านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้มีการปรับประมาณการขึ้นในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์กลุ่ม Finance ได้เหมือนกันแล้วก็สินเชื่อนะในส่วนของทั้งแบงก์และ Finance เนี่ยน่าจะดีต่อเนื่องนะฮะของแบงก์เนี่ยเราเคยมองว่าปีนี้อาจจะไม่ดีในเรื่องของตัวสินเชื่อแต่ก็ปรากฏว่าในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อก็โตดีนะฮะแล้วก็ตัวตลาด debenture เองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ตัวผู้ออก debenture เนี่ยต้องกลับมาพึ่งแบงก์มากขึ้นในแง่ของการระดม ระดมเงินนะครับ กลุ่ม commerce นะก็มีโอกาสเหมือนกันที่ บางบริษัทเนี่ยจะเริ่มกลับมาเห็นตัว same store sale เป็นบวกได้ในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปนะกลุ่ม healthcare อีกตัวหนึ่งที่ประมาณการของทางนักวิเคราะห์เองทำไว้ต่ำมากนะสำหรับปีหน้า ต่ำกว่าปี สิบเจ็ด ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเริ่มเห็นการกลับมาของผู้ป่วยนะฮะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของตัว stimulus จากทางภาครัฐในเรื่องของตัว medical tourism หรือหรือ wellness พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นได้เหมือนกันนะกลุ่ม tourism ปีหน้าเนี่ยเราทำประมาณการว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันออกมาดีกว่าคาด เช่น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้คือ upside ทั้งหมดนะฮะแล้วก็หลายๆบริษัทเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม tourism นะกลุ่มอื่นๆด้วยเนี่ยได้มีการทำในเรื่องของตัว cost control ค่อนข้างดีทีเดียวนะแล้วก็ทำให้เรื่องของตัว break even level ของหลายๆบริษัทเนี่ยมันลดต่ำลงได้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยหนุนในเรื่องของการปรับประมาณการขึ้นได้เหมือนกันส่วนกลุ่ม construction material นะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นในเรื่องของตัวโครงการภาครัฐเนี่ยออกมาเยอะขึ้นนะการเบิกจ่ายของภาครัฐก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันในแง่ของตัวโครงการลงทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโครงการ infrastructure ใหญ่ๆนะหรือว่าเป็นโครงการ ก่อสร้างเล็กๆน้อยๆในต่างจังหวัดพวกนี้เนี่ยก็จะเริ่มกระตุ้นในแง่ของตัว demand ของ วัสดุก่อสร้างนะได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น sector หลักๆที่เรามองนะในเรื่องของ upside ที่อาจจะเห็นในเรื่องของตัว ปรับประมาณการขึ้นได้นะครับส่วนเรื่องของตัว พี อี discount นะว่าตัวไหน sector ไหนมี พี อี discount เยอะบ้างนะก็มีหลาย sector เหมือนกันนะในหน้านี้ก็มีหลาย sector ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีในช่วงที่ผ่านมานะส่วนหน้านี้ก็จะเป็นลงรายหุ้นให้ดูนะว่าตัวไหนเนี่ยมี discount ในแง่ของ พี อี เนี่ยค่อนข้างลึกเทียบกับช่วงเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมานะก็จะเป็นหุ้น value play พวกนี้แหละนะที่ตลาดอาจจะกลับมามองได้นะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยเราก็ยังให้ภาพเชิงบวกนะกับตัวทิศทางของตัวดัชนีของเซ็ตโดยรวมนะในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ